mamaPraew เล่นกับลูก
สวัสดีค่ะ mamaPraew เล่นกับลูกกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านะเราพาไปดูการให้อาหารจิราฟนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบมากเลยเนี่ย วันนี้เราจะพาไปลุยกันที่ซาฟารีปาร์คโซนกันนะคะ ในโซนนี้เนี่ยสัตว์ต่างๆก็จะอาศัยกันอยู่ตามอิสระเลย เราสามารถขับรถเข้ามาเองก็ได้ หรือว่าจะนั่งรถบัสของซาฟารีเวิลด์ที่เขามีบริการก็ได้นะ แต่ก็จะเสียค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ สำหรับโซนแรกพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกลุ่มแรกเลยคือน้องม้าลาย นก แล้วก็แรดอูฐ แล้วก็จีราฟด้วยที่เราเพิ่งไปให้อาหารมาเมื่อกี้นะ แต่ว่าจะบอกว่าสามารถเห็นจีราฟได้ใกล้ชิดกว่าตรงที่ให้อาหารนะ เพราะว่าเขาก็จะไปรวมกันอยู่ตรงนั้นเนอะเพื่อกินอาหารที่เราเอาไปให้กัน สำหรับการเข้ามาในโซนนี้ค่ะ ก็ ห้ามเลยนะคะ ห้ามจอดรถให้อาหารอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าจะจอดรถแล้วก็ดูเนี่ย แอบหลบข้างทางเงี้ยได้นะคะ ก็ใช้เวลากันได้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแรด มี อูฐก็มีแพะ มี วัว มีอะไรล่ะ กวางกับวัวนี่หลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ แล้วก็ในโซนของซาฟารีนี้เนี่ย สัตว์ต่างๆเนี่ยเขาจะมีสิทธิพิเศษนะ ดังนั้นมันเป็นบ้านเขาอะนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเห็นเขากำลังเดินอยู่จะข้ามถนนหรืออะไรเงี้ย เราต้องหยุดให้เขาไปก่อนนะคะ นี่มาอยู่ที่โซนถัดไปโซนสัตว์ดุร้าย ดุร้ายไหมคะ ดูน่ากลัวมากเลย สิงโตนอนหลับปุ้ยนะคะ บังเอิญว่ามันเป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วมันก็ร้อนมากเนอะ ดังนั้นทั้งเสือทั้งสิงโตเนี่ยก็ต่างนอนหลับกันอย่างมีความสุขนะคะ บางตัวก็เล่นกันกระนุ้งกระนิ่ง บางตัวก็ไปลงว่ายน้ำบ้างนะ ถ้าเกิดใครอยากเห็น action ที่มันดูแบบน่าตื่นตาตื่นใจกว่านี้เนี่ย แนะนำให้มาตอน 9:45 ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการให้อาหารสัตว์ตอนนั้นนะ ดังนั้นก็จะเห็นเวลาเขากินการฉีกเนื้อหรือว่าแย่งอาหารกันเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกว่านี่คือโซนของสัตว์ดุร้ายนะคะ ห้ามเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเปิดประตูเปิดกระจกหรือว่าให้อาหารเนี่ยห้ามเด็ดขาด แล้วก็ ถ้ารถมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรเนี่ยให้กดแตรนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ หลังจากโซนนี้นะคะก็จะเป็น ใกล้จะสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะเจอหมี เจอ อะไรนะ นกยูงอะไรประมาณนี้นะ เป็นสัตว์เล็กๆน้อยๆอันนี้นะคะ ระหว่างทางที่เราใกล้จะออกจากโซนนี้ไปแล้วนะคะ ยังไม่จบนะคะสำหรับ Safari World ถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะพาไปโซนมารีนกันต่อค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
mamaPraew เล่นกับลูก